เป็นเหตุการณ์ซึ่งฉันอยากเล่าเรื่องไหไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไหทองคำนะฮะเรื่องกระปุก
ทอง
กระปุกซึ่งเอาทองยัดเข้าไปเจ็ดบาทแล้วเอาไปฝังดินจำได้ใช่ไหมขอดูภาพเมื่อวานก่อนป้าคนนี้คือป้าแมลงซึ่งป้าแมลงเนี่ยแกก็บอกเนี่ยทองทำมาหากินแกเป็นพม่าเนี่ยนะฮะและถ้าคุณผู้ชมจำได้เรื่องนี้แหม
อืม
เราก็บอกเฮ้ยมัน ก็เข้าใจนะฮะว่าถ้าทองหายเจ็ดบาทเนี่ยกับคนที่เป็นต่างด้าวเนี่ยเขาคงทำมาหากินมาทั้งชีวิตของเขาเป็นใครก็ต้องเสียดายแต่มันเกิดคำถามว่าเมื่อวานเนี่ยอุตส่าห์พาทนายรณรงค์ไปออกสื่อกันเนี่ยนะฮะไปพูดกับตำรวจเป็นข่าวใหญ่โตเลยมันก็เกิดคำถามว่าสมัยนี้เนี่ยยังมีเอาทองใส่ไม่ได้เรียกไหหรอกกระป๋องแล้วฝังดินเอาไว้เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอ
ค่ะ อืม อืม
แล้วป้าแกก็ยืนยันกับเรานะฮะเมื่อวานเนี่ยบ้านเราอยู่แปดคน ก็ไม่รู้ไอ้ตอนนั้นที่ฝังฝังเนี่ยมันก็มีจักรยานขับผ่านไปไม่รู้เขาเห็นหรือเปล่า
อืม
ตำรวจก็อุตส่าห์ช่วยต่อให้เธอเป็นต่างด้าวแต่พอเธอทุกข์ตำรวจไทยก็ช่วยเธอ อยากรู้ไหมฮะความจริงแตกแล้วฮะคุณผู้ชมฮะทองเจ็ดบาทที่ป้าบอกสะสมมาทั้งชีวิตอย่างแรกทองคือของลูกสาวลูกสาวก็อุตส่าห์ช่วยแม่น้องเชอรี่ พาทนายรณรงค์ไปออกสื่ออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ ล่าสุดป้าโดนเค้นฮะ ตำรวจสภ.องครักษ์นครนายกเค้นน้องเชอรี่แล้วก็เค้นป้าแมลงป้าแมลงยอมรับความจริงแล้วฮะว่าทองเจ็ดบาทไม่ได้หายไปไหนฮะ ทองเจ็ดบาทป้าเอาไปขายแล้ว
อืม
เอาไปขายที่ไหนมั่งป้าป้าบอกอย่างแรกขายอยุธยากี่บาทจิตดี
สองบาทขาย
ขายที่ไหนอีก
ขายที่คลองสาม ธัญบุรี ปทุมธานีอีกสามบาท ขายที่พม่าอีกสามบาท
ขอดูภาพล่าสุดนะฮะอันนี้คือบ้านป้าที่มันมืดๆนะฮะแต่มันมีภาพที่ตำรวจบอกว่าป้าขายเสร็จป้าต้องมีตั๋วจำนำนี่วันนี้เอาตัวป้าแมลงไปเค้นนะฮะป้าแมลงยอมรับว่าได้นำตั๋วจำนำสี่ใบฝังดินด้วยฮะ
อ๋อ
เพราะป้าก็แสดงว่ายังหวังว่าจะเอาเขาเรียกอะไรนะเอาทองไปไถ่มาได้ไปไถ่ทองออกมาได้ ภาพที่เห็นคือวันนี้ป้าแมลงโดนเค้นแล้วก็อุ้มหลานมาด้วยแนบอกมาเลยนะฮะตำรวจก็ถามบอกป้าแล้วป้าสร้างเรื่องขึ้นมาทำไม ป้าก็ยอมเล่าความจริงแล้วนะฮะป้ามีสามีใหม่อยู่พม่าจิตดี
อืม
ป้าเอาทองเนี่ยไอ้เจ็ดบาทเนี่ยนะฮะของป้าเนี่ยจริงๆแล้วทองเจ็ดบาทของลูกสาวครับความจริงที่แตกวันนี้ลูกสาวเนี่ยทำงานมาเมืองไทยเนี่ยจิตดีน้องเชอรี่ทำงานตั้งแต่สิบเจ็ดแล้วก็เก็บเงินในเมืองไทยมาเรื่อยๆซื้อทองซื้อทองซื้อทองฝากป้าแมลงไว้ในฐานะแม่แล้วก็บอกแม่เก็บไว้นะแม่ก็บอกเออเออเดี๋ยวแม่เก็บไว้ให้จนตอนหลังแม่ไปไปมีสามีใหม่ที่พม่าแม่เลยเอาทองทั้งหมดที่ลูกฝากไว้ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดปัจจุบันเชอรี่สามสิบจิตดี
อืม
ป้าขายสมบัติหมดแล้วฮะและเอาเงินส่งไปให้สามีใหม่ที่พม่า ป้าก็กลัวลูกสาวจะเสียใจก็เลยกุข่าวว่าทองฝังเอาไว้ในดินหายแต่ตอนนี้ป้าย้ายที่คือป้าเอาตั๋วจำนำแอบไปฝังอีกที่หนึ่งแทนและวันนี้ฮะเมื่อกี้นี่เลยฮะเขาพาป้าไปขุดตั๋วจำนำเปิดภาพเต็มๆหน่อยฮะ
ค่ะ
ล่าสุดตอนที่ขุดตั๋วจำนำขึ้นมาเนี่ยนะฮะคุณจิตดีนี่ป้าเอาไปตั๋วจะอ้อแม่
ค่ะ ไปฝังไว้ที่ข้างอาคารโรงอาหารที่ลูกสาวทำงานค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่จิตดี
ห่างจากหมู่บ้านที่ป้าอยู่เนี่ยสามกิโล
เอาตั๋วจำนำใส่ถุงเอาไว้ด้วย
ใช่
โอ้ยเอาเงินทั้งหมดไปให้สามีใหม่ฮะ ทนายรณรงค์ก็อุตส่าห์ช่วยเต็มเหนียวเลยเมื่อวานนี้พาออกสื่อกันเต็มไปหมดเลย
ใช่
สุดท้ายคุณป้าโกหกฮะ และนี่คือตั๋วจำนำของป้านะฮะเมื่อกี้นี้เพิ่งขุดดินกันขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะสดๆร้อนๆเลย ก็ถามป้าอีกบอกป้าแฟนใหม่ป้าเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมต้องหลอกลูกสาวตัวเองป้าบอกแฟนใหม่ป้าที่พม่าป่วยป้าสงสารเขา เราก็ถามทนายรณรงค์แก้วเพชรเหมือนกันนะฮะที่พาเดินสายออกสื่อทนายรณรงค์บอกเนี่ยไม่เกินความคาดหมายเลยนะฮะเพราะตั้งแต่ตอนร้องเรียนมาแล้วเนี่ยนะฮะ และล่าสุดลูกสาวเขาก็บอกผมแล้วว่าแม่เขาเนี่ยเอาทองไปขายประเด็นคือตำรวจจะจับพม่ารายนี้ไหมอยู่ที่ว่าลูกสาวคือน้องเชอรี่ถ้าน้องเชอรี่จะแจ้งจับแม่ก็ได้แต่คดีนี้มันสามารถยอมความได้นะฮะเพราะมันเป็นคดียักยอกทรัพย์ไม่ใช่ลักทรัพย์ก็อยู่ที่เชอรี่แต่เชื่อว่าเชอรี่ไม่แจ้งความเอาผิดแม่
อืม ค่ะ
อ่ะ ตำรวจไทยก็ทำงานเต็มที่ฮะหาทองเจ็ดบาทให้กับผู้หญิงคนนี้
อืม อืม
สุดท้ายขายแล้ว
ค่ะ
เงินทั้งหมดกลับไปพม่าฮะหาแฟนใหม่เรียบร้อยแล้วจบนะฮะเรื่องนี้จะได้ทราบโดยทั่วกันว่าเราช่วยเหลือ ตามหลักอย่าง พร้อมเพรียงเลยทั้งสื่อไทยทั้งทนายไทยทั้งตำรวจไทย
อืม ช่วยเต็มที่
เต็มที่
ค่ะ
หมดแล้วเจ็ดบาทวันนี้เชอรี่ก็เครียดนะฮะเนี่ยตอนที่ผู้สื่อข่าวไปขุดตั๋วจำนำด้วยกันเนี่ยเอาจบเรื่องนี้ฮะจบเรื่องนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าข่าวสารนี้เป็นประโยชน์และที่สำคัญปุ่มนี้เนี่ยนะครับ Subscribe ให้กดติดตามกันด้วยครับ
และนอกจากนี้นะคะจะได้รับชมรายการดีๆของทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ด้วยนะคะ